เฮ้ย เอ็งว่าทรงผมข้ามันกระไรกระไรอยู่ไหมวะ
อ๋อในเพลานี้ไม่มีใครเทียบเองได้ดอก
ทำไมเอ็งพูดอย่างนั้น
ก็ข้าเห็นเองอ่ะเป็นชายชาติทหาร
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทรงผมข้าวะ
เออว่ะ เออว่ะไม่ใช่
อาซึมานี่ คิดว่าญี่ปุ่นจะมาทำลายบ้านเมืองเราอีกไหม เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้ว
เสียงมาเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
แต่
ดูนั่นสิ
จะโอเคไหม ตอนนี้เนี่ยยุคอิทธิพลแล้วเพื่อน นายก็ว่าเกินไปแต่ยังไงเราก็เพื่อนกันว่ะ
เราก็จะไม่ทิ้งนายว่ะ
น่ารักอ่ะ
เอ้ยเธอ นี่เธอเธอทำของตกไว้อ่ะ หัวใจเราไง
ลองดูอะไรดิ อนาคตของเรา สุดยอดเลย
เฮ้ย โอ้ยเจออะไรนักหนา มันร้อนฝุดๆเลยอ่ะวันนี้
เรารักนายวะเพื่อน
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door.
ตอนนี้ยุคอิทธิพลแล้วเพื่อน
Don't need makeup to Cover up.
บอแมน
Being the way that you are is enough.
เรารักนายวะ เรารักนายวะ เรารักนาย
Everyone else in the room can see it. Everyone else but you.
เรารักนายวะ
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile.